คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับ คลิปนี้นะครับมาทำตามคำขอของท่านผู้ชมนะครับให้เล่น Monkey King นั่นเองนะครับหรือว่าราชาวานรในตำนานนั่นเองนะครับทุกคนเกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ <laughs> เพราะเป็นเกมที่เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับเป็นเกมล่าสุดของค่าย PG นั่นเองนะครับ Monkey King นะครับโอเคครับ ท่านผู้ชมขอมาครับให้เล่นให้ดูหน่อยนะครับก็จัดไปครับก่อนเข้าเริ่มเกมนะครับช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ มาครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมกันแล้วนะ มีทุนที่ 2,630 นะครับก็ ผมขอเริ่มเป็น50เลยกันนะครับ ไปครับเช็คเหมือนเดิมครับ เกมนั้นแต่ละเกมนะครับผมจะใช้วิธีการโดยการเช็คก่อนนะครับหากว่าท่านผู้ชมทุนน้อยๆครับก็เล่นเช็คด้วยบาทหนึ่งก็ได้นะครับ bet เริ่มต้น bet บาทหนึ่งนะครับแล้วก็กด auto ไปสัก10รอบก่อนนะครับแล้วก็ ดูว่าจ่ายดีหรือไม่ดีนะครับแล้วก็ค่อยมา อีก10รอบโดยการกด turbo spin นะครับแล้วมาเช็คกันดูว่า2แบบเนี่ยอันไหนจ่ายดีกว่ากันเราก็ไปเล่นแบบนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคในการเล่นนิดสักนิดสักหน่อยก็ได้กันนะครับ มาดูเกมของเราด้วยกันนะครับมังกี้นะครับ bet 50นะเริ่ม bet 50นะครับ ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นเกมที่เข้ามามันเข้ามาสักพักแล้วแหละแต่ผมไม่ได้เล่นนะครับ ก็เนี่ยท่านผู้ชมขอมาก็เลยมา เล่นแล้วกันนะครับ เกมล่าสุดของค่าย PG อ่ะ ก็ดูไปแล้วกันนะครับเรื่อยๆ scatter นะครับ3ตัวนะครับส่วนมากแต่เกมเนี่ยละเกมก็จะเข้า3ตัวนะครับตอนนี้มีลุ้นแล้ว ไม่มาครับ <laughs> ไปหมดพอดีนะครับก็ไปอีก10รอบนะครับทุกคน โดยการกดเทอร์โบนะครับ มาครับไม้กระบองเนี่ยเพื่อจะเป็นตัวยืด รายจ่ายนะครับเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เห็นไหมพอกระบองมามันจะยืดนะครับ ตัว Y ก็เป็นรูปของมังกี้หรือว่าเป็นรูปของลิงนั่นเองนะครับราชาวานอน ไปครับไป ตอนนี้ผมก็ไม่เอาอะไรมากครับทุกคนก็ลุ้นให้เข้า scatter เหมือนกันนะครับ หมดแล้วครับทุกคน10 รอบ ก็มันก็จ่ายได้เหมือนกันนะ อ่ะไป30ก่อนแล้วกันแบบกดโทโบนะครับเฮ้ยเข้า scatter เว้ย เอ้ย ทุกคนเข้า scatter แล้ว ยังไหลอยู่แต่ว่ามันยังไหลอยู่นะ โอเคครับมา เข้า scatter ให้เราแล้วนะครับมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นรูปแบบไหนมาดูกันพร้อมๆกันนะครับ ก็10 รอบ8 รอบ ว้าวไว้ นี่ครับตัวคูณ เพิ่มใช่ไหมถ้าไม่ผิด จ่ายมา100อ๋อตัวคูณอย่าเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ มาอีกแล้วคูณ 3,350 รางวัลก้อนโตครับ 1,700 ครับทุกคนไปกันต่อ อีก5 รอบครับ นี่ครับกระบองคือเป็นตัวยืดขยายรายจ่ายของเรานั่นเองนะคูณ4มาแล้ว เวลามันจ่ายนะครับตัวคูณก็จะเพิ่มให้นะครับ250ไปกระบองขยายไป หมดสุดท้าย10คูณ6 เจยังไหลอยู่นะคูณ7ไป472โอเคครับทุกคน ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับ 2,667 บาทนะครับเข้า850นะครับ อ่ะ ไปต่อสักนิดนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าได้เลยนะครับเพราะเราได้กำไรมาแล้วนะครับ 3,000 เกือบ 4,000 อ่ะ เราขอไปต่ออีกสักนิดแล้วกันนะครับ เอาให้จบ รอบอีก ที่เหลือนะครับ22 รอบเนี่ยเอาให้จบเลยมีลุ้น scatter อีกแล้วว่ะ เฮ้ยมีลุ้นว่ะ เข้าไหมเอ่ยเข้าไหมเอ่ยไม่เข้าแต่ยังไหลอยู่ครับยังจ่ายอยู่นะ ไม่เข้าครับไปไม่เป็นไรครับทุกคน จิบเงียบเลย <laughs> โอ้โห เอาให้จบเนี่ย เงียบไปเลยอ่ะเฮ้ยปิดโทโบหน่อย มันดูด เยอะเกิน172มา เฮ้ย scatter อีกสักรอบดี ไม่มาวะ แน่จริงมาดิ scatter ฮะวูคอง เอราชาวานอนแน่จริงให้ scatter มาดิ <laughs> สองรอบสุดท้ายครับ อ่ะเข้าไป ไม่จ่ายนะครับโอ้ย อ่ะ ก็ถือว่า สำหรับผมอ๋อก็ถือว่าได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้นะว่า ท่านผู้ชม เล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับก็สามารถ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่ามัน โอเคไหมแข็งไปไหมหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เล่นแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับตามคำขอที่ท่านผู้ชมขอมานะให้เล่น Monkey King ให้ดูนะผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับนะอ่ะผมก็มีกลุ่มวัฒนธรรมอยู่นะครับกลุ่มวัฒนธรรมคือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับเข้ากลุ่มนะครับลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ